ขออนุญาตคลิปก่อน
ที่อยู่กับ
สวัสดีครับ
ปู่เวสสุวรรณ
สวัสดีครับพี่พี เอฟ ซี ทุกท่านนะครับผมก็
ก็
ตอนนี้ก็
เป็นไงบ้างครับ
ท้าวมหาพรหม
เห็นแม่แดงนี่กับแม่แดง
ได้เจอ
ที่ท่านอยู่มีเยอะแยะ
มีความรู้สึกไงฮะวันนี้
เยอะแยะเยอะเลยครับ
มากมาย
บรรยากาศนี่
โอ้
เจอแม่แดง
มีแต่
เจอพี่ลูล่า
มากเลย
เทพที่
เจออาจารย์เสนนะครับเยอะแยะเลยครับผม
มีพระคุณต่อศาสนาทั้งนั้น
คนมาเยอะมากเลย ทุกคน
ถ้าเราได้ทำบุญช่วง
พูดเป็นเสียงเดียวกันเลยว่า
หัวใจอยู่ที่นี่
นี้
ใช
เลย
ได้ต่อลิ้นพญานาค
่ เดินไปก็ขนลุกไปข้างหลั
กั
ครับ
มามา
งมีความสุข
บท่าน
มากันจากทุก
ปลื้ม
เราจะมี
เนาะ
สารทิศมารวมตัวกัน
โชคมีลาภ
ปลื้มปิติเนาะ
ที่อนุสาวรีย์
ตามความเชื่อ
ครับ
ประชาธิปไตยแล้วก็ขึ้นจุดนั้นมาเลย
ของชาวพุทธเรา
จุดนั้นมา
ใช่ใช่
ชาว
ค่ะ
พร้อมกันห้าห้าคัน
อีสานเรา ที่มีความเชื่อ
ขึ้นขึ้นอนุสาวรีย์
มา
มาแต่
เป็นจุด
รับที่
นาน
แรก
สระบุรี
แล้ว
ครับ
บ้าง
และก็มักจะ
แล้วก็
แล้วก็โคราชบ้าง
เป็นแบบนั้นจริงๆพี่น้อง
รับเป็นลายทาง
ลายลายทาง
ส่วนมากจะมีแต่งานฉลองโบสถ์
คล้ายๆว่าใครจะขึ้นตรงไหนก็ นัดจุดมาอะไรประมาณ
ฉลองกุฏิ
เวลา
นี้
ฉลองศาลา
มาจากนครปฐมมาขึ้นที่กรุงเทพ
ฉลองพระ
ครับ
แล้วก็มีที่ไหนไม่รู้มาขึ้นที่กรุงเทพ
ป่างานกฐิน แต่งานเกี่ยวกับพญานาคนี้นานทีปีหนเด้อพี่น้อง
เยอะเหมือนกันแล้วก็ออกจากจุดแรกมาเลย
ครับ
ค่ะ
ที่จะได้ประสบพบเจอ
แอดแอดหนอเจอท่านทนายหรือยัง
สักครั้งหนึ่ง สิบปี
ยังไม่เห็นเลยยังไม่เจอเลยครับ
อ๋อยังไม่เจอใช่ไหม
มีหนึ่ง
อยู่ตรงไหนก็ไม่รู้ผมยังไม่เจอ
เห็นเป็นแอดมินแอด
นี่คน นี่ท่าน
ห้า
แอดมิน
หนึ่ง
ปี
ตลอด
ท่านทนายอุทัย
มีหนึ่งหน
ท่านทนายนงท่านทนาย
ทนายนงก็ทนายอุทัยผมยังไม่เห็นเลยครับ
อ๋อ
ห่วงห่วงเป็นอันขาห้าห่วงห่วงเป็นอันขัน
ที่เห็นอยู่แถวเนี้ย ที่เห็นคุยกับพวกเจ้า
แอดหนอของเราก็มานะฮะโอ้วันนี้นะครับด้วยแรงศรัทธานะ
สิบเฮือนเก้าเฮือน กันที่ห่วง เป็นกลุ่มหนึ่งในการเฮ็ดคุณงามความดี
แอดหนอเป็นไงครับ มาวันนี้เห็นบรรยากาศนะ
ในการสร้างบารมีมีโอกาสก็เฮ็ด
ปลื้มอ่ะเมื่อกี้ก็เกือบร้องไห้ไปแล้ว คือดีใจก็ได้เจอพบปะพี่น้อง
ที่นี่หมดไปเลย
พี่น้องกันมา
ครับ พี่น้องทุกๆท่านเลยนะครับ
ร่วม
แล้วก็ได้เจออาจารย์เสน
เยอะๆมันก็มีโอกาสนี้แหละเนาะเพราะ
เพราะว่าเป็น
คือ
ว่ามันเป็น
แค่ครั้ง
ปลื้มครับ
ช่วงที่
เดียว
ปลื้มมากเลยที่ที่ที่มีบุญครับได้ได้ได้มา
เฮ็ดไปเทื่อเดียว เลย
มากับบัสคนท่านหนึ่ง
ได้โชค
เข้าไปทักทายลุงแล้วล่ะ
มากับบัสท่านหนึ่ง
เลย โดยเฉพาะการสวดมนต์ช่วงตอนเย็นหลังจากแสดง
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ สบายดีครับ อ๋อได้ครับยินดีครับที่มาจากที่ไหน
จาก คุณ ลิต้าแล้ว
สวัสดีครับ
จากอาจารย์
โอ้ครับ
แก้วโพไทยแล้ว สิ้นสุดจากนั้นก็จะให้คุณการแน่ เมื่อกี้นี้ให้คนลำคนกา ลำแล้วแต่ว่าคณะครูที่มาเพิ่นน้องประกาศ
โอเคขอบขอบคุณครับ
แล้วแล้วพักกันยังไงเนี่ย
ลำ เพิ่นบ่เคยลำ
ก็
แต่ว่าจะให้ในเมื่อลำไม่กล้าจะให้สวดมนต์เป็น
มันคือพักที่รีสอร์ท ครับ
ไกลอย่างนี้ไหมคะ
เราจะมีแห่ลองเบิ้ง
ก็ประมาณสิบกิโลครับ ก็เจอพี่สำรวยที่เป็นเอฟ
สวดมนต์แล้วว่าให้ลำไหลเด้
ซี แกก็เลยแนะนำไป
ถ้าลำไหลจะเอาน้ำมาไว้ข้าง
นี่ก็เลยว่าอยากจะพักเต็นท์เดี๋ยวดูวันนี้ก่อน
อาจารย์เสนเป็นไงบ้างอาจารย์เสนเป็นไงบ้าง
สวดให้คักๆเอาให้คักๆ
อ่า เชฟยันเนี่ยน่าจะเดิน
เก็บยันลั่นอยู่แถวเนี้ยค่ะตะกี้เห็นอยู่ซุ้ม
ถือว่า เป็นที่สุดยอดของสุด
เจอหน้าแกก็ฮาแล้ว
ตะกี้เห็นอยู่ซุ้มเสียบอย
ท้ายทั้งมวลด้วยสวดชินธรรม
โอ้ตรงตรงเต็นท์
ตะกี้เห็นอยู่ซุ้มเสีย
ซุ้มเสียบอยอ่ะ
เต็นท์นะเสียบอยอ่ะ
บอย
ดี
การสวดมนต์
ความรู้สึกเป็นไงครับที่ที่ที่ได้มาครับงาน
สวดมนต์เป็น
โอ้จริง
งานบวงสรวงครับผม
คาถาวิเศษ
มัน
ช่วยให้กิเลส
ไม่รู้จะพูดยังไงครับ
ก็ตัณหาบรรเทา
สุดยอดนะครับปลื้มแล้วก็
ผู้ใดมีกรรมหนักก็จะ
ตื้นตันใจแทนลุงพลเนี่ยวันนี้ลุงพลถือว่าเป็นปุถุชนคนธรรมดาชาวบ้านธรรมดาที่จัดงานใหญ่ระดับนี้ได้นะ
กลายเป็นเบาผู้ใดมีกรรมเบาก็จะบรรเทาจืดจาง
ต้องเอ่อ มันทุกทุก
ไม่มีเหลือ
ทุกภาคส่วนเลยนะ
ผู้ใดมีเจ้ากรรมนายเวรก็จะมีเว้น
การประสานงานอะไรต่างๆแล้วก็ เรื่องสถานเนี่ย สถานที่ต้องต้องบอกว่า
พอมาหา
เต็มร้อยนะฮะไม่ว่าจะเป็นการประดับตกแต่งด้วย
ผู้ใดสิมีโชคลาภก็จะลอยมาตามนิมิตความฝัน
พันไม้นานาชนิดนะครับที่อยู่ด้านหน้าแล้วก็อาคาร
ผู้ใดสิมียศใหญ่นั่นก็สิได้จาก
เกิดขึ้นนะตั้งแต่ กี่เดือนนะ ที่ย้ายมา
ขอพรจากองค์ปู่เพิ่น
ย้ายเราย้ายมาวันที่เท่าไหร่ ย้ายมาวันที่สิบแปดมิถุนายนเนาะ
ขอเอาพี่น้องเพราะว่าเพิ่นเป็นองค์ปู่แห่งความศักดิ์สิทธิ์
แล้วก็จนจนมาถึงวันนี้เนี่ย
เป็นเทพสีทอง
ก็ ใช่เร็วเร็วมากนะเป็นเป็นการสร้างแลนด์มาร์คที่
องค์ปู่เวสสายเวสสุวรรณ
สวยงามครับ
ที่
ซึ่งเป็นพญานาคที่
สวยงามแล้วก็รวดเร็วมากแล้วก็ครับ
ครอบงำครอบคลุมพญานาคทั้งปวง
ป้าก็ตกแต่งได้สวยงามมาก
ใช่ครับ แล้วก็
เป็นพญานาคที่มีฤทธิ์มาก
โดยโดยโดยผู้คนนะครับพี่น้องไม่ว่าจะเป็นชาวบ้านหรือเอฟซี
อานุภาพมากควบคู่กับผู้ที่สร้างบุญตลอด
เนี่ยส่วนมากเอฟ ซี
เหมือนลุงพลก็ต้องได้สร้างบุญตลอด
ที่มาร่วมเนี่ย มัน
พี่น้องเอาก็เลียนแบบเพิ่น
เราเห็นพี่น้องยูทูบเบอร์พี่น้อง เอฟ ซี เนี่ย
เพิ่นสวดคาถาบทใดใน
ก็คืองานนี้ถือว่าเป็น
YouTube
เป็นงานแห่งการรวมพลังสามสามปีที่ที่เราอยู่ด้วยกันมาตรงนี้
พี่น้องก็เอาไปเฮ็ด เอาไปปฏิบัติมันก็จะเกิดผลดี
คุยเอาให้ถึงถึงแปดนาทีสักคลิปนะครับ
ขึ้นกับที่ลุงลงในตอนนี้
แปดนาทีใช่ไหม
ตอนนี้มาสี่แล้ว
แปดนา
ตอนนี้มาสี่แล้ว
ช่วง
จะต้องบอกแปด
อาจารย์อาจารย์ให้ความรู้เลยครับ
จะต้องบอกแปดนาทีเลยนะ
ครับนั่นแหละ
ผ่อนหย่อนจิต
งั้นมานั่งไลฟ์สดเลย
การไป
ก็ จริงๆแล้วเนี่ย
พักผ่อนหย่อนใจ
คลิปไม่ได้ไม่ค่อยได้ทำเท่าไหร่
สถานที่
ครับผม
เพราะอะไรเพราะว่า
หากินของดีๆมีของฟรีมากมายเนาะ
ไปเจอเนี่ยก็เจอ พี่น้อง
ไม่ว่าจะเป็นโรงทาน
เอฟซีก็ถ่ายรูปถ่ายอะไร
ผม
อย่าง
บางที
เข้าไปฟังอาจารย์อยู่ตอนที่
ที่อำเภอเสลภูมิ
อ๋อ
ไปดึงนั่นมา ผมเข้าไปฟังอยู่
เพิ่นช่วยเหลือ
คือก่อนมาเนี่ย
สิ่งเนาะ
เออเราก็ จริงเนี่ยมาเนี่ย
ทางโรงทานลุมพินี
เออถ้าพี่น้องมาเนี่ยมันจะมีหมู่บ้านจำปาดงเนี่ย
ก็มีแต่แนวจบๆแนวดีๆให้พี่น้องเลือกเอาเด้อพี่น้อง
ก็คือให้เลี้ยวซ้ายเลย แต่เปิดช่วงไลฟ์สดเนี่ย มันจะเกินมานิดหนึ่งนะก็ก็เลยเลี้ยวเลี้ยวไปฝั่ง
เอฟซีจากกาฬสินธุ์เรียนเชิญเลยนะครับ
อีกหมู่บ้านหนึ่งนะฮะแต่ก็เลี้ยวกลับมา
จะรำถวายเอฟซีจากกาฬสินธุ์เรียนเชิญนะครับ
ก็ถือว่ามาครั้งแรกวันนี้ประทับใจมากนะ แล้วก็เจอพี่น้อง
เรียนเชิญเลยนะครับ
จริงๆมา วันเมื่อวานเนี้ยเจอพี่น้องยูทูบเบอร์นะ
เอฟซีจากกาฬสินธุ์
หลายๆช่องนี้ด้วยกัน นะที่ที่มาได้ได้มาเจอกันนะ ซึ่งมันมีความรู้สึกว่า มันเหมือนเคยรู้จักกันมาก่อน
ห้า ห้าทีก็พอเนาะลงได้ห้าทีก็ได้ไม่เป็นไรครับ
จริงๆมันมีความรู้เอ่อมีมีความรู้สึก มันมันมีความรู้สึกว่า เราเนี่ยเหมือนเคยรู้จักกันมาก่อน เอ่อเมื่อเช้าเนี่ยเจอแอดอิสระนะก็เลยได้พูดคุยแอดเอ่อนิดพลังมดแล้วก็
ผมเห็นนั่งอยู่ข้างในผมยังไม่ได้เข้าไปเลย
ใช่ ก็มันเหมือนว่าเอ๊ะ เราเรามันเหมือน คือเราเนี่ยไม่เคยเจอกัน แต่เจอกันแต่โลกออนไลน์ แต่ความรู้สึกเราเนี่ยมันเหมือนแบบเราเคยรู้จักกันแบบ มันก็เออสนิทสนมแบบพูดคุยกันเนาะ นี่คือมิตรภาพ จากองค์ปู่ที่เป็นศูนย์รวม ศูนย์แบบศูนย์รวมจิตวิญญาณของผู้คนของพี่น้อง เอฟ ซี เรามีองค์พ่อปู่เนี่ยที่เป็นสัญลักษณ์ เรื่องราวของการต่อสู้ นะครับจากหลายเรื่องราวที่จังเจอตั้งแต่แรกเนี่ยอย่างเนี้ย มาก็เจอพี่น้องครับสวัสดีครับ
พี่หนอสวัสดีค่ะ กดไลค์กดแชร์อยู่ตลอดพี่หล่อที่สุด
นี่ครับผม มาจากที่ไหนพี่
หนูมาจากพัทยา
โอ้
มาขึ้นรถกับคุณ
ไปแล้วเหรอ
โอ้
อิสระที่กรุงเทพ
โอ้ใช่ใช่มามาชุดเดียวกันเนาะ
ใช่ชุดเดียวกันพิเศษก็อยู่สุรินทร์บ้านเขาบอก
ครับ ใช่ครับ
นนแดง นนแดงสว่างทางสนุขามนะ ตำบลยางอะนะ
อ๋อ ตำบลยาง
จ้ะแต่ว่าบ้านแล้วบ้านหนูย้าย
ครับ
ยาแล้ว
อ๋ออยู่พัทยานะ
จ้าจ้าจ้า
มา มามาก็คือมากับทัวร์เนาะ
มากับทัวร์มากับทัวร์คุณอิสระ
ครับ
สบายดีเนาะเขตบ้านเราเป็นไงบ้าง
ก็โอเคเหมือนกันแหละ
หนาวไหม
ครับเวลาคอมเมนต์นี่ใช้ชื่ออะไรฮะ
นิสานี่นี่
อ๋ออ๋อใช่ใช่จำได้
จำได้ใช่ไหม
ครับจำได้ว่ามีชื่อ
นี่กดให้อยู่แต่ไม่ค่อยได้เม้นแกบางทีแกบางทีหนูก็เนาะถึงว่าแล้ว
ครับ ครับ ครับ
เจอตรงไหนก็
ครับ
ว่างก็เราก็กดให้แต่ไม่ได้เม้นพี่หนอพี่หนอจำได้จำแกได้พี่หนอจ้าจ้าโอเคนะพี่หนอเนาะ
อ๋อ ครับ อ๋อ โอเค ครับนี่
ขอบคุณมากเลยครับ
สานะครับ
รักษาสุขภาพนะคะจ้าจ้า
ก็คนมากเลยครับครับ
ก็
ไม่ได้กดเลย
ก็ก็ขอบคุณนะครับขอบคุณมากเลยนะครับอาจารย์เสน
เออครบยัง
ขอบคุณมากเลยครับอาจารย์เสนนะครับผม
เออ เนี่ยก็คือคือมันความประทับใจแหละเวลาเราทำอะไรปุ๊บ พี่น้อง เอฟ ซี นี่ก็มาทักทายมารู้จักนะเพราะว่าเคยเจอเจอกันในโลกออนไลน์นะครับ เพราะนั้นเนี่ยวันนี้มันก็ถือว่าเป็นวันที่ประกาศ ประกาศความยิ่งใหญ่
ใช่
หรือว่าประกาศชัยชนะก็ได้นะ
หนึ่งเดียวครับหนึ่งเดียวเลยเนี่ย
อ่าหนึ่งเดียวในโลกนะที่มีงานนี้แล้วก็ ด้วยความเป็นอ่าถ้าเป็นบอกว่าระดับ ลุงพลป้าแตนเนี่ยคือชาวบ้านธรรมดาทั่วไป
ใช่ครับ
แต่แต่จัดงานครั้งนี้เนี่ย มันเหมือนงานระดับจังหวัดนะ งานใหญ่
ทำให้ชื่อเสียงภายในจังหวัดนี้ก็โด่งดังไปด้วยครับ
ครับ ครับเพราะว่า เอฟ ซี นี่มาจากทั่วโลกนะ
ใช่ครับ
มาจากทั่วมุมโลก นะพี่น้องที่ได้เดินทางมาก็เข้ามาด้วยใจ
แล้วเนาะคุยขนลุกเลยครับเนี่ย
ครับนะนี่คือพลังพลังแล้วก็วันนี้สังเกตดูว่าวันนี้อากาศไม่ร้อน อากาศเนี่ยจะครึ้มครึ้มตลอดนะ เนี่ยบรรยากาศในวันนี้
ก็ปู่ท่านบดบังให้ครับ
นะครับ ครับแล้วก็เราเราดูปาฏิหาริย์ในช่วงวัน เวลา สิบหกนาฬิกา เอ่อก็อาจจะมีปาฏิหาริย์อะไรเกี่ยวกับเรื่องราวขององค์ปู่ที่ให้เราเห็นเพราะเมื่อก่อนเนี่ยเราจะเห็นนะครับไม่ว่าจะเป็นปาฏิหาริย์บนท้องฟ้าเนี่ย คือเรารอในจุดนี้ด้วยนะครับ
ก็สุดท้ายนี้ครับ
โดยพลังก็ ก็ สุดท้ายนี้ก็ขอพลังอานุภาพแห่งบุญกุศลนะครับ บารมีขององค์พ่อปู่ปาริจิตนาคราชนะจงดลบันดาลให้ทุกท่านประสบแต่ความสุขความเจริญไร้โรคาพยาธิพบความรักความก้าวหน้าในชีวิตหน้าที่การงานตลอดไปนะครับแล้วก็ทุกท่านที่ไม่ได้เดินทางมาก็ร่วมส่งกำลังใจในงานบวงสรวงในครั้งนี้ด้วยนะฮะขอบคุณครับสวัสดีครับ
สาธุ